สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดกระเทียมดองด้วยจ้ะ ค่ะ มาเบิ่งวิธีกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกก่อนจ้ะ กระเทียมก็ซื้อมา กระเทียมก็ซื้อมาประมาณสามมื้อแล้วจ้ะ ก็เริ่มเหี่ยวแน่ค่ะ กระเทียมทางเหนือเริ่มออกหลายค่ะตอนนี้ กระเทียมไทยเฮางามงามค่ะ ปอกแล้วสีสันก็น่ากินจ้ะ เราก็ไว้กินกับป่นจ้ะ ดองไว้กินกับป่นจ้ะ นี่ก็พาเพื่อนๆมาดองกระเทียมค่ะ เพื่อว่าเพื่อสำหรับไว้กินโดนๆเนาะจ้ะ กระเทียมห่อเนื้อมัน เริ่มแก่เต็มทีแล้วจ้ะ ตอนนี้ทางพะเยากระเทียมเริ่มออกลายจ้ะ ที่ปอกก็เป็นอย่างนะจ้ะ กระเทียมเขาจะเป็นสีแดงค่ะ ม่วงๆแดงๆค่ะ ต่อไปเราจะทายตอนที่ แกะกระเทียมเสร็จแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะแกะกระเทียมก่อนจ้ะ เดี๋ยวแกะแล้วค่อยทายต่อค่ะ ค่ะ หลังจากเราแกะเสร็จแล้วเด้อจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาล้างทำความสะอาดเด้อจ้ะ กระเทียมเราก็น่ากินค่ะ สีงามงามค่ะ กระเทียม สีชมพูงามงามเลยจ้ะพี่น้อง กระเทียมไทยทางภาคเหนืองามไม่ดีจ้ะ ตอนนี้ก็ สี่โลร้อยห้าโลร้อยค่ะ ตอนนี้ออกหลายจ้ะ ทีนี้ก็จะดองไว้กินกับตำมะฮุ่งจ้ะ กินกับป่นปลาสูตรนี้มันเก็บไว้กินเป็นปีก็ได้ด้วยจ้ะ เริ่มสะเด็ดน้ำแล้วก็เทไว้จ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้มน้ำดองนะจ้ะ ส่วนผสมก็มีบ่หลายด้วยจ้ะ มีน้ำตาลทรายแดงจ้า นี่ก็ ผงหัวเชื้อด้วยค่ะ อันนี้ก็เกลือ เกลือเม็ดใหญ่จ้ะ นี่ก็เกลือเม็ดใหญ่จ้ะ จ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนของเราเลยจ้ะ ค่ะ หลังจากดังไฟเสร็จแล้วจ้ะ ตั้งหม้อก่อนจ้ะ น้ำประมาณสองลิตรนะจ้ะ ให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ เราค่อยใส่ส่วนผสมมาจ้ะ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็จะเทน้ำตาลทรายแดงนะจ้ะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กระเทียมดองเฮาน่ากินจ้ะ เทไปได้เลยจ้ะ เกลือเม็ดใหญ่จ้ะ ประมาณตีช้อนจ้ะ เกลือใส่เม็ดใหญ่เนี่ยจ้ะ เพื่อ อยู่ได้โดนจ้ะ กระเทียมเราจะได้อยู่ได้โดนนะจ๊ะ ค่ะจะใส่เกลือแล้วก็ใส่ หัวเสือจ้ะ ประมาณสองช้อนค่ะ นี่ก็ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ นี่ก็ช้อนที่สองค่ะ ใส่เพื่อไว้เก็บไว้กินได้นานจ้ะ เผื่อเราว่าจะกินเป็น ใส่หัวเสือเพื่อ เราจะได้เก็บไว้กินเป็นปีก็ได้เลยจ้ะ มันยังบ่เสียง่ายจ้ะ ค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมของเราแล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ คนให้ละลายจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมเฮาก็ละลายเสร็จแล้วจ้ะ ทีนี้ก็จะพักให้น้ำเย็นก่อนจ้ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำเสร็จแล้วเนาะจ้ะ น้ำที่เราต้มไว้ให้มันเย็นก่อนจ้ะ ทีนี้ก็จะเก็บกระเทียมใส่โหลไว้ก่อนจ้ะ นี่ก็โหลเฮาก็ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ถ้าใส่เต็มนี่ก็หนึ่งกิโลค่ะ กระเทียมหนึ่งกิโล โหลนี่ก็ซื้อประมาณยี่สิบบาทจ้ะ สามารถซื้อได้ตาม ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทได้เลยค่ะ เก็บกระเทียมใส่เลยค่ะ กระเทียมเฮาก็งามงามค่ะกระเทียม เก็บ กระเทียมกับเพิ่งถอนมาได้สามมื้อแล้วจ้ะ มันนี้ก็จะมาดองเอาไว้กินกับป่นกับตำมะฮุ่งจ้ะ อันนี้ก็สามารถเก็บไว้กินเป็นปีก็ได้เลยค่ะสูตรของเรา สามารถทำกินทำขายก็ได้เลยจ้ะ ใส่ให้ ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ มันเหลือนะคะจะใส่อีกโลนึงจ้ะ ซื้อมาสองโลจ้ะ นี่ก็จะไม่ให้กระเทียมไปฝาก ส่งให้แม่ค่ะ ส่งให้พี่สาวกับแม่ได้กินนะจ๊ะ ทางเหนือตอนนี้กระเทียมออกหลายค่ะก็เลยจะเฮ็ดไปฝากทางอีสานจ้ะ ค่ะตอนนี้เราก็ใส่โหลเรียบร้อยแล้วจ้าทีนี้ก็จะเอาน้ำที่มันเย็นแล้วจ้ะมาเทใส่เนาะค่ะ ค่ะ หลังจากน้ำดองที่เราต้มไว้มันเย็นแล้วจ้ะทีนี้เราก็จะเทใส่กระปุกเลยจ้า เทใส่โหลเลยค่ะ ใส่น้ำให้ท่วม กระเทียมเลยจ้ะ เพราะว่ากระเทียมมันจะได้มีรสชาติอร่อยค่ะ ปิดให้สนิทเลยจ้ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะกระเทียมดองของช่องลินดาพาลุยกระเสร็จแล้วเด้อจ้า ประมาณอาทิตย์หนึงก็กินได้แล้วจ้า กระเทียมของเราก็สามารถเก็บไว้กินเป็นปีก็ได้เลยค่ะสูตรทำกินก็ได้จ้ะทำขายก็ได้ค่ะ ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำค่ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ